ไปเลยไปแย่งรองเท้าแย่งเลย แย่งเลย ไปแย่งรองเท้า ไปปีนกับวอนสิปีนกับวอนสิ
กินเลย เนี่ยคือขี้ตื่นทำไมเนี่ย
เยี่ยวรถวอนเลยไป ทำอะไรไม่ได้ไปเยี่ยวรถมันเลย ไปอ้วนไป
โอ้ยนกก็ขี่ไปบอกกู
ไปไหนไปไหน จะจับได้ไหมล่ะ
เอาอ่ะมึงไปหาเยี่ยมไปกองหยากู
เออ จะไปตัดหญ้าเขาเหรอ Buddy เดียเอ้ย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง จะตีเลย นะ
อ่ะ